ท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหารถดีๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับผมใช้เงินดาวน์ออกรถน้อยๆนะครับวันนี้ทางร้านเซลไบค์จัดให้ครับกับเจ้าตัวนี้เลย Kawasaki Z เก้าร้อย สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama สองครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike ครับวันนี้นะครับผมจัดให้เป็นพิเศษครับหลังจากที่ทนการเรียกร้องไม่ไหวนะครับหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเลยสำหรับตัว Z เก้าร้อย พี่ขอ Z เก้าร้อย หน่อยขอ Z แปดร้อย หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ร้าน SaleBike ของเราจัดให้ครับเข้าประจำการเรียบร้อยพร้อมจำหน่ายพร้อมเปิดราคาให้ครอบครองเป็นเจ้าของนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ครับตัวรถเป็นตัว เอส อี หรือ Special Edition ครับของแต่งคันนี้มาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มที่สำคัญตัวนี้รถมาหล่อมากๆครับสภาพใหม่ป้ายแดงกิ๊บๆกันเลยทีเดียวรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างแล้วราคาจะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปเต็มแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราชาว SaleBike นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่คิดว่า Z เก้าร้อย ดาว เก้าพัน ต้องผ่อนแพงแน่ๆเลยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจครับจนกว่าคุณจะได้ฟังราคานะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาเจ้า Z เก้าร้อย ของเราคันนี้พร้อมๆกันครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kawasaki Z เก้าร้อย Special Edition ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนนะครับงวดละ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทครับตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะผมค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวเราฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกขั้นตอนนะครับผมตัวนี้รวมออกรถเบ็ดเสร็จใช้เงินเพียงแค่ เก้าพัน บาทออกรถได้เลยครับผม ฟังราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงพร้อมที่จะดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆกันแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในส่วนของอันดับแรกครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวเลขไมล์ก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาไม่ได้เยอะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลครับตัวนี้เครื่องยนต์จบๆครับในส่วนของสีสันของตัวรถนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันครับสวยงามมากๆครับเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับผมตัวรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักครับไม่ว่าจะล้มหรือชนหนักตัวนี้ไม่มีทางร้านกล้าการันตีกล้ารับประกันให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้ของแต่งได้ให้มามีอะไรมาบ้างครับขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์ก่อนเลยตัวนี้นะครับก้านเบรกก้านคลัตช์ที่ให้มาตัวนี้เป็นของแต่งครับเป็นของ Raecing Power ครับตัวก้านเบรกก้านคลัตช์เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผมสีดำตัดกับทองนะครับสามารถปรับได้ถึงหกระดับแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยครับมาดูในส่วนของตัวกระจกปลายแฮนด์บ้างครับตัวนี้กระจกปลายแฮนด์ที่ให้มานะครับยังคงเป็นของ Raecing Power อีกเช่นกันครับตัวนี้แข็งแรงนะครับเวลาทำความเร็วสูงนะครับตัวนี้ไม่มีสั่นนะครับมองเห็นชัดเจนครับ ฝาครอบกระปุกปั๊มบนครับตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี อีกเช่นกันครับตัวนี้เป็นของ Lightech นะครับมาหล่อสีทองเข้ากับก้านเบรกก้านคลัตช์ครับเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับจะอยู่ในส่วนของตัว crash bar ครับตัวนี้ให้มาเป็น crash bar ตรงรุ่นนะครับสังเกตดูในส่วนของหูยึดจะเข้ายึดกับเฟรมทุกจุดครับผม มาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ safety ของตัวรถนะครับจะอยู่ในส่วนของตัวการ์ดหม้อน้ำครับตัวนี้นะครับป้องกันหินกระเด็นโดนหม้อน้ำนะครับเวลาที่ออกทริปไกลๆต่างจังหวัดหรือขับรถความเร็วสูงๆนะครับ save หม้อน้ำได้เยอะมากๆครับผมมาดูด้านหลังกันนิดนึงครับตัวนี้นะครับในส่วนของระบบไฟด้านหลังนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี ครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาหล่อๆดุๆครับกลางคืนมองเห็นสว่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ครับยังพ่วงมาในส่วนของตัวท้ายสั้นที่สามารถพับได้ตัวนี้เป็นของนกฮูกนะครับแข็งแรงครับตัวนี้พับได้ยัดซุ้มนะครับผมมาดูในส่วนของตัวเบาะบ้างครับตัวนี้นะครับเบาะที่ให้มาเป็นเบาะแต่งทรงสปอร์ตครับเป็นหนังกลับด้ายแดงตัดกับลายคาร์บอนนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้เสริมฟองน้ำมาให้หนามากขึ้นนั่งสบายเวลาขับออกทางไกลๆนะครับไม่เมื่อยแน่นอน ในส่วนตูดมดด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นตูดมดแต่งนะครับลายคาร์บอนครับมาหล่อๆนะครับผมเบาะเดิมมีให้นะครับไม่ต้องกลัวที่บ้านบ่นแน่นอนมาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าขาดไปไม่ได้เลยสำหรับรถบิ๊กไบค์สี่สูบนะครับจะอยู่ในส่วนของตัวท่อครับตัวนี้อีกเช่นกันมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรงกระป๋องปลายคาร์บอนนะครับมาหล่อๆ slip-on ขนาดสามนิ้วครับผมบอกได้เลยว่าเสียงลั่นเร้าใจขี่มันๆแน่นอนนะครับในส่วนของตัวยางหน้าและยางหลังตัวนี้ที่ให้มาเป็นของ Metzeler ครับดอกยางหน้าหลังเหลือๆเต็มๆใช้ได้อีกยาวแน่นอนครับผมตัวรถคันนี้เรียกว่าพร้อมขี่พร้อมออกทริปนะครับใครที่กำลังหารถดีๆอยู่แนะนำเข้ามาดูคันนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้านนอกดีกว่าครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันด้วยพร้อมแล้วไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กับเสียงท่อของเจ้าคันนี้รวมถึงการ test ระบบไฟของตัวรถกันเลยดีกว่าครับขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถนะครับ ถอยห่างนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่ารถจบมากๆนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดใช้ได้หมดครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาวนดูรอบตัวรถกันชัดๆนะครับ ตัวรถนะครับ สีเดิมสวยใสไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับผมยางหน้าหลังตัวนี้ใหม่ๆเต็มๆครับของมิสซิลเลอร์นะครับดอกเหลือๆการ์ดหม้อน้ำแต่ง crash bar แต่งตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ บอร์ดแต่งทรงสปอร์ตครับผมตัดกับลายคาร์บอนด้ายแดงนะครับ มาหล่อๆตูดมดคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มคาร์บอนลอยน้ำนะครับเบาะเดิมตัวนี้เรามีให้นะครับ ท่อแต่งทรงกระป๋องปลายคาร์บอนครับ ตัวนี้พร้อมกับ slip-on ขนาด สาม นิ้วนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ลั่นมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิ้ลให้ฟังเสียงท่อกันนิดนึงดีกว่าครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ลั่นๆครับเร้าใจสุดๆกันเลยทีเดียว ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ท้ายสั้นแต่งตัวนี้พับและกางออกได้ครับ ของนกคู่ครับตัวนี้ ยางหลังเต็มๆอีกเช่นกันนะครับ พร้อมใช้โซ่สเตอร์เหลือครับ ใช้ได้ยาวๆ ตัวรถ service ให้เรียบร้อยแล้วครับ รอบเดินเบานิ่งๆเงียบๆนะครับ เครื่องยนต์จบๆครับ มาหล่อๆเลย กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งแบบ แอล อี ดี ครับ มาหล่อๆดูๆครับ สาวกแซดห้ามพลาดกันเลยคันนี้ เดี๋ยวไปดูรอบหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับรอบการทำงานปกตินะครับ บอกหมด ไฟสูงไฟต่ำตัวนี้ใช้ได้ครับระบบไฟติดครบทุกจุด แต่ทำงานปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเจ้าตัว Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันสิบแปด ของเราคันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆนะครับ สามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ แล้ววันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ